สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาตามนัทนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องหมวกกันน็อก LS2 นะครับ รุ่น Pioneer นะครับ Evo นะครับ โอเคครับผมมาดูข้างในกันครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ อันนี้เห็นพร้อมกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น LS2 นะครับ จะเป็นAdventure Touring นะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วก็ที่ผมซื้อไปมันจะมีเซตแถมนะครับ จะเป็นน้ำยา เคลือบเงา นี่นะครับ เขาแถมมาให้ น้ำยาเคลือบเงาวิ้งนะครับผม แค่นี้ครับในกล่องไม่มีอะไรละ ชวบข้างในจะเป็นยังไง นี่สีแดงนะครับ นี่นะครับ LS2 อันนี้รุ่น Pioneer Evo นะครับผม LS2 รุ่น Pioneer Evo นะครับ สีขาวแดง สีแบบ CRF อะเนาะ นี่นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่าใน ประเทศไทยนะครับ ไม่ค่อยเห็นคน รีวิวกันเท่าไหร่นะครับเนี่ย อันนี้มันอาจจะเป็นกล้องแนวเลนส์วายเนาะ เดี๋ยวผมปรับ นี่นะครับ เหมือนตัวนี้มันจะปรับ มุมเงยได้นะครับ นี่ ตัวแก๊ปหมวกข้างบนนะครับ ดันเข้ามาเนี่ย ปรับมุมเงยของหมวกได้นะครับ นี่ แล้วก็หมุนกลับคืนให้แน่นกว่าเดิม องศาของ แก๊ปหมวกตัวนี้มันก็จะเชิดขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมีชอบที่แบบต่ำๆลงก็ปรับได้นะครับผม ปึ๊บ วัสดุ บอกได้เลยว่า ในราคา 4,800 บาทเนี่ย ผมว่าวัสดุที่ได้มาเนี่ย ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากๆ วัสดุดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่า ได้มาในราคา 3,900 บาท รวมกับไอ้แถมเขาแถมตัวเนี้ยสเปรย์วิงมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะมี 200-300 อะ เพราะว่าได้ส่วนลดของแอปส้มมาด้วยนะครับ ช่วงนั้นลด 1,000 เลย น่าจะ 4,900 ลด 1,000 เหลือ 3,900 ครับ ก็คือคุ้มมากนะครับผม ก็รอจับจังหวะดีๆนะครับ นี่ บอกได้เลยว่าวัสดุดีมากครับ อันนี้ผม ได้แกะสติกเกอร์นะครับที่ชิลออกแล้วนะครับนี่ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้เปิด แว่นข้างในเนาะ นี่นะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ แล้วก็ผมได้ติดตัว ไอ้กันลมใต้คางนะครับตัวเนี้ยเสียบเข้าไป เก็บงานง่ายๆนะครับประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เวลาใส่หมวกจะต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ แล้วเวลา ใส่หมวกเสร็จแล้วก็ต้องเสียบตัวนี้เข้าไปอีกผมว่ามันมีขั้นตอนอยู่เนาะ แต่สำหรับสายYouTube นะครับยูทูบเบอร์นะครับ คิดว่าน่าจะเก็บกันเสียงได้ดีพอสมควรครับสำหรับช่องเนี้ย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่น่าได้ใช้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เวลาใส่ก็ใส่ง่ายเสียบเข้าไป นี่นะครับจะเป็น ตัวนี้ป๊อกแป๊กง่ายๆนะครับ อาจจะต้องเก็บไว้ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ นะครับผมแต่ดูก่อนอาจจะ วันไหนแบบ ลองเอาไปใส่แล้วคิดว่ามันเสียงหมวกกันน็อกหรือว่าลมมันตีย้อนเข้าไปนะครับ อาจจะเอากลับมาใส่เอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำหนักของหมวกตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กรัมนะครับบวกลบ50 กรัม และอีกหนึ่งจุดที่ หลายๆท่านนะครับชอบ ทักเข้ามาถามนะครับว่าหมวกกันน็อกรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นยังไง และอีกคำถามหนึ่งที่มักจะเจอบ่อยๆนะครับก็คือ หมวกกันน็อกสามารถใส่บลูทูธได้หรือเปล่านะครับ นี่ต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ เว้าช่องมาให้แล้วนะครับสำหรับใส่บลูทูธได้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น นะครับ นี่นะครับ สามารถถอดตัวนี้ออกมานี่ครับเป็นผ้าตัวนี้ แล้วก็ใส่บลูทูธได้นะครับเขาเว้นช่องไว้ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวใส่ขี่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยววันหลังจะอัพคลิปขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่องมาตามนัดก็รีวิวหมวกกันน็อกรีวิวรถนะครับ ให้ดูกันเรื่อยๆอุปกรณ์ขับขี่นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ